ภารกิจตามล่าหาเรือนหอของเรายังไม่จบนะครับ
วันนี้เราก็อยู่ซิตี้เซนส์ พลัส พระรามสองท่าข้ามนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่ใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบ
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูนะครับ บ้านรูปแบบออทัมนะครับ มีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรนะ
สี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถแถมลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้านตั้งแต่บริเวณพื้นที่จอดรถไปถึงส่วนซักล้างเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลย
ชั้นแรกเมื่อเราเข้ามาก็จะมีห้องนั่งเล่นที่กว้างมากนะครับ
และมีหนึ่งห้องนอนที่รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุ ห้องครัวที่สวยมากๆ
ห้องน้ำด้านล่างก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ แล้วห้องเก็บของใต้บันไดเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว้างสุดๆเลย
ในส่วนของห้องนอนที่เป็น Master Bedroom นะครับก็มีขนาดที่กว้างทำให้เราสามารถ built-in เนี่ยตู้เสื้อผ้าที่มีขนาดใหญ่ตามได้เลยนะครับ
ฝั่งตรงข้ามก็จะมีอีกสองห้องนะครับ นี่เป็นห้องนอนนะครับ หรือถ้าใครอยากได้เป็นห้องทำงานหรือแต่งห้องทำอย่างอื่นเนี่ยก็สามารถทำได้นะ ด้านบนก็จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนนะครับห้องน้ำแยกต่างหากนะครับ
นะครับ อีก
วัสดุเขาก็ดีมากเป็น American Standard เลยนะทุกคน ที่สำคัญนะครับ คอนเซปต์ของโครงการนี้คือ OxygenCommunity นะครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศเป็นธรรมชาตินะครับ ต้นไม้ร่มรื่นมาก ส่วนกลางก็กว้างมากๆ มีโซนเด็กน้อยด้วยนะครับ ห้องฟิตเนสก็โปร่งสูงสุดๆไปเลย ดูไปดูมาก็ชักติดใจนะครับ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ สามถึงห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง
ใครสนใจก็สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษด้วยการโทร หนึ่งเจ็ดห้าสาม กันนะครับ